อย่าปล่อยมันไปอย่าปล่อยมันไป ใจเย็นใจเย็น
อยู่นี่ใครวะ
อยู่นี่อยู่นี่
วางเร่งไว้
ลูกเจ้าก็เป็นตาเหินแต่ว่า
โอ้
มันจะชัดอีกรอบนึง กะกะนี่ครับ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเปิดจะอัดไหล ใจเย็น
ถึงมาลูกถึงมา
อย่าปล่อยมันอีกแล้วตัวนี้เด้อ
เจ้าเล่นไง
อู้ตัวใหญ่เกินกวางกวาง ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ บักใหญ่เลยครับ
เยี่ยมอะไร
ใจเย็นกวางใจเย็นใจเย็นใจเย็นแรงเข้าบ้านปล่อยให้มันแล่นไป ซึบ
ไว้กวาง ถือว่า
ถือดูถือดู สาวก็บอกเลยสาวก็บอกเลย
ก็ตีนก็
เนี่ยมือเนี่ย ว่าถือกองวะ ว่าหันนี่ ไอ้วะ ไอ้ไอ้ไม่ยิงไอ้ไอ้จะจะจับปืนดีได้ มันอยู่ด้วยกันหมด
อยู่ไปนี่
บ่ถือวะ เอาบอกอันนี้บ่ถือ
ว่าหันถือว่าหันซ้ำสอง ตัวใหญ่ได้เอาไหมเอาไหม มาซ้ำอีกนะ
กะกะกะเล็บขวาไหม
ตากันเด็
อย่าอย่าให้มันแรงเข้าไปได้เปิด
โอ้ยถือไม่ได้หรอ
ถือวะ
ถือแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเอาชั่วก่อนดิ
บ่ถือบ่ถือ
มาถือน่ะสายหอยอยู่ไหนผมงาน
นั่นสายกวาง เออไอ้บ่ถือ
ขวาเท้าเลยบ่
บ่ได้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  ปลาสีแดงเขา อู้บักไงเลยวะ ใจเย็นกวางใจเย็น
เอาบ่ได้บ่ บ่ได้บ่ได้มันบ่ถือ
บ่เขาซ้ำก่อหัน
บ่ถือมันมัน
นี่นะตังมาแล้วนะตังมาแล้ว
มีแตะเบ็ดอย่างเดียว
โอ้แรงเขาแรงเขาในว่าตายฟังพี่ปะ
หัวอยู่ใส่
ขวาพวกนี้
เร็วมันอีกหน่อยเดียวมั้ย
อันนั้นละอันนั้นละตังรถ งัดขึ้นมางัดขึ้นมาหนึ่งจุ่มจุ่มสายไปเลย
กวางสามเสียงแล้วจุ่มกันด้วย
จุ่มกันว่าได้
มันก่อเบ็ดคน
ตักเลยตักเลยนะตักเลยนะอยู่แล้วอยู่แล้วเดี๋ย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 ว อยู่แล้วนะ เดี๋ยวเดี๋ยวบ้านเขาบ้านเขา แม่ก่อหอนเบ็ดบ้านนี่
ปล่อยปล่อยยอมเลยยอม
ตะขอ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 ใส่
ตะขอตะขอตะขอ
มันบ่เข้าเว้ย
ดึง ดึงดึงดึงเขาเบ็ดรถน่ะเบ็ดมันกอตะขวาน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายถ่ายขวากันถ่ายขวากันเบ็ดสีขาดแล้วน่ะ ตะขอซอยตะขอซอย ตะขอตะขอ
เดี๋ยวเอา เออเรียบร้อยเขากินได้ป่ะ
โอ้บักมือใหญ่เลยบัดนี้ นี่มัน
เกือบยี่สิบ
สิบ
แต่ก็เว้ย
ไอ้ดอกสิบอยู่
บึกแท้ตัวนี้
ฮะ
แม่นบ่บึกบึกไหวเหรอ
กึกลงมาเลย
แม่นบ่มีแขววะ
กึกลงมาเลย
เกือบตาย เดี๋ยวมันถือบางวันเลย
ไปอื้อ
ไอ้อีกเลยลูกเดี๋ยวมันขอบีดน้ำมัน